ครับจับครับ รวบรวมทุนการศึกษาแล้วครับ <laughs> ครับรวบรวมทุนการศึกษาครับมา ใส่เท่าไหร่สองบาทนะ <laughs> สองบาทสองบาท เล่นสนุกสนานกันครับสนุกสนาน หาค่าน้ำโค้กคนละสองบาท <laughs> อ่าครับมาครับ เริ่มครับเกมนี้ครับ อ่าเริ่ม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 เอาคลิปยาวละ
ไอ้บ้างเบอร์อะไร เอาสูตรกันหมดกระโหมหมด
อืม
มาเข้ากูก่อนเลยมึงอะมา
ขาวเข้ามือเข้าแล้ว มือตีมีสามมือข้าวมีสามพอดีเลย
ใช่ไม่น่าเกลียดไปเลยเลยสู้สู้มึงอะมาข้าวก่อน
มา
เหี้ยกูแล้ว
เร็วเร็ว
เนี่ย
หนึ่งสองสามมือข้าวสามมือตีสามใช้ได้เลย
ที่แล้วอ่ะ
เออใช้ได้เลยทีเนี้ย
ยศไม่
ขาวมือข้าวไว้เหรอ เออมือข้าวมือตีสามข้าวสามบะตีวันนี้ดีนะอันนี้ที่บะตีดีวันนี้ได้เชดนี่ใช้ได้เออ
ลองก่อนเจ็ด
อ่า อ่าอ่าอ่าครับเอาครับได้ยัง
ให้เขาหัวเราะไป
เอาไปอีกแล้ว
ไปไม่รู้แก่เนี่ย
เอา เอาแล้ว
ชิบหาย
เอาเข้าไป เออเอาไป อันนั้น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 
ตีแกนน่ะ
เออตีลูกอันตีแก่น ตีแก่นนั่นแหละ
เนี่ยมันท่วมก็ยกกันใหญ่แกนไม่ออกอ่ะ
เออนั่นนี่ไปเข้าโอ้หลุดไปไกลวะเออไม่ไกลเท่าไหร่
ไปจอย
เราเราตั้งไว้
ตั้งเอาไป ขึ้นมาหนึ่ง เออไม่ถึงไว้แรงอีกหน่อยแรงอีกหน่อย แรงอีกหน่อยเออเหมาะเออนั่นเลย อีคิวครับ อีคิวออกกระจุยเลยอีคิว นะครับดูฝีมืออีคิวครับ ปั๊บ โอ้ไม่โดนครับลูกนี้ครับ
หลอกอย่างเงี้ย ฮะ
ไม่โดนครับ
แกจะทำอะไร
อีกลูกหนึ่งอ่าลูกนี้โดนกระแทกนิดๆครับโดนออกนะครับกระแทกออกครับ
เข้าได้นะสวย
อ่าเอาครับเอาครับไม่อ่าครับ
เฮ้ย
เออ
มันยิงไม่ไม่หมดเม็ดเลย
ยังไม่ได้ยิงเลยมันล่วงกันนั่น
อืม
เน้นเปลี่ยนเลยเน้นเปลี่ยนเลยลูกอะ เอาเฮ้ย
อืม
อะไรวะ
เอ้า เออ
เออนี่บะบะใช้ได้บะใช้ได้ เอาพิเชษเอาข้าว นั่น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 สวย
ตีให้โดนเถอะตีให้โดนทั่ว
เอา เอาไอ้โดนนะ เออเอารับความเสี่ยงเออโดนจริงเลยเฮ้ยไม่ธรรมดาเลย เอ้ยมันโดนจริงเลย วันนี้บะเขาตีดีนะวันเนี้ยเอออย่าประมาทนะ เออนั่นเลยเชษนะ มันสุกแล้วไปขายไหนเนี่ยพี่ชาย ชาย นะ เอามา จริง จริง มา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  เอาใหม่ เอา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  เอาแรงอีกหน่อยนึง เอา เอาหลุดว่ะเอ้ยยังไม่ออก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  เออ
เข้าเลยอยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ารอ
เออเอา เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยใครกินที่ตันอะไรเยอะแยะ
เราเบาหวานรอแล้ว
นี่ดูดึงแม่งตั้งแต่นี่
หาย เอ้าลูกคอนิ้วหยด
เออ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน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  เอาไอ้คิวตี เป๊ะสวยครับลูกนี้สวย
แหลกไปดิเฮ้ยแหลกเลย
อ่า
แหลกก่อนลูก เออ
อาเชษแลก อ่าแล้วแลกเอาลูกนะตีลูกนะ เออใช้ได้
เออแหลกไปดิ
แลกเอาบะบะจะแลกอีกลูกหนึ่ง
ถ้าเขาเข้าไม่ได้เราก็ได้เปรียบแล้วตอนนี้
บะข้าวข้าวข้าวโอ้
ต่อดิอย่างเงี้ย
ต่อต่อต่อยังไม่ได้
ต่อยเหลือเต็มกระโปง
เออต่อ อีกอีกตีครับ เป๊ะโอ้โห เข้าไปใกล้อีกหน่อยนะครับเข้าไปใกล้อีกหน่อยหนึ่ง
เยอะแล้วตอนเนี้ย เสียก็เสียไม่เยอะ
โอ้โหไม่โดนครับไม่โดน
พูดเหี้ยไงเสียไม่
เอา ไปแล้ว
แล้วแต่ว่าคุณจะโกย
เอาเอาค่อยๆเข้า เอาโล่งเลยทีเนี้ยเออเออเกียร์มา เอาเกียร์มาเร็วเอาอีก
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้ามาเลยเรามีแต้มไม่ต้องกลัว
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกสวยสวยสวยโอ้โหช้าไปหน่อยนึง แรงอีกนิดนึง เออนี่ใช้ได้ใช้ได้โอ้ไม่ได้อีกมั้ง
จะทำอะไรวะปล่อยเหมือนไม่มีกระจิตกระใจเลย
เว้ยไปป๊อกกูเกี่ยวลูกเนี่ยเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยยังหลบไปพ้นเลยเนี่ย
โอ้โดน
นี่แกน้ำขาเลยยกไปเลย
เออไม่โดนสักลูกอีก ได้แต้มเดียว
สามเสียแต้มคนด้วย
แต้มเดียวแต้มเดียว แต้มเดียวแต้มเดียว
เข้าเน้นๆแหละ
โอ้ดิ
ไอ้ใจนี่ โอ้โหอะไร
ทำไม่ไปทำ ลวดสักเป็นวงสักอันเนี่ยมีวงสนามเนี่ย
ผมชอบซื้อรองเท้าใหม่
แล้วขีดเอา เห็นเขามีสักเสียลวดสักอันหนึ่ง ลวดคนเหล็กอ่ะเอามา
ไอ้เหี้ยนี่มันสู้กันเลยนะมันไม่สู้มัน
โอ้โหไปข้างเลยอ่ะงานเนี่ย เออเอานั่นแหละเออแก่นแก่นจะไปหรือเปล่าวะ
ตีแม่งออกออก
เอาแป๊บไม่โดนเลย แก่นไม่ไปวะเอาอีกลูกนึง
ลงออกไปเลย
ออกไปเลยเดี๋ยวตั้งใหม่อ๋อลูกออก <laughs> แก่นไม่ออกต่อ <laughs> อ่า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 
เหลือแต่นกไก่หมดแล้ว
ปูหมดเหลือแต่มา
มาแล้ว โอ้มาโลร้อยนะ
ตัวร้อยปูหมดเลยแต่ม้าเหรอไง เรียกแต่ม้าหน้ารถมีเหรอ
เปลี่ยนไหม
อ้าวมา คุมอ้าว
ไม่ถึงว่ะ
อ้าวจอย จอยเอากระจุยไปเลย เอาตั้งท่าใหญ่เลยเอ้ยเอา เอ้ยเอาเอาแล้ววะ เอาแล้ววะเออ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  เอาไป เอา
ตั้งไว้บนนู้นโอ้โห
วันนี้บ้าเอาออกกระจุยแน่งานเนี้ย
เราเหลือตั้งหกกันที่พาย
ไหนวะนี่วะ โอ้ไอ้โดนเหี้ยอะไรเลย ชิบหายก็สู้ไปที่จะไปกลัวอะไรลูกมันอ่ะ
เอากันสามลูก เออ
ตีลูกกลางมาเปลี่ยนแต้มแกนทองเอาแต้มเดียว
อืม เอาสวยเป๊ะลึกกลางครับนั่น
เออแต้มชัวร์เลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลงไปนะมึงลงไปเลย
สองสองสองตัวสองตัว
เออนะ
เออของแกนั่นแหละที่ผ่าน ลูกของพวกข้าแล้วพวกข้าออกไปแล้ว
อ้าวสวยสองลูกแล้วอีกลูกหนึ่ง
อะไรพี่
เออ
บ้ามาของไปเนี่ยร้องเนี่ย
เข้ากันเข้ากันเยอะนะ เข้ากันทีว่าเข้าไปเยอะ ตีมาสี่แต่ไม่เป็นไรไม่ได้
เอาข้าว เออนั่น สวย อีกลูกหนึ่ง โอ้ ไม่ได้
ขาด ขาดเดี๋ยว ไม่ได้โอ้โห แกก็โกงกันจริงๆเลยอ่ะหายลูกเยอะก็ยังจะโกง
อ่าลูกนี้ใกล้ว่ะเอามา
เขาไม่ลั่นนะประมาณท่าน สวยว่ะ เออ
อืม
ตีมาตีเลยมา
นั่นสวยเลยไง
เกมตั้งแต่นอกเรื่องเลย
เป๊ะโอ้ไม่โดนครับอีกลูกหนึ่ง เป๊ะโอ้ไม่โดนสองลูกไม่โดนสักลูก <laughs> เอาไหม ข้าวอีกลูกหนึ่งอ๋อใกล้อีกนิดนึง
ได้แล้วเดี๋ยว ได้จะเลื่อมแล้วว่ะดูกลัวมีใครแย่งนะ
ลูกจะเรียกเมียก็เรียกไปช่างมันสายเที่ยวก็เฮ้ย
อย่างน้อยเราได้สามแน่
นี่อยู่หน้ากันนะพี่
เดี๋ยวเธอเข้าตรงเดียว อุดอย่างเดียว สวยว่ะ
ได้ดีแล้วดีดี
หน้าเป่าอย่างเดียว
ดีดีดีได้แล้ว
หน้าเป่าอย่างเดียวอย่าไปคิดเยอะ
แถวหน้านี่แหละ ไม่ได้ไม่ได้
เล่นหน้าเป่าเยอะแล้ว
จะให้มันไม่อยู่กลุ่มกลุ่มข้างล่าง
ตีแกนไม่เราได้กี่แกนกำมุนว่ะเป็นกำมุน
เอาไปห้าเอา
เอานี่
เอาเอา
รอแกนเลยนะเอา
เอา เอาเป็นกับมุงเอาเร็วเร็วไม่โดนนะไอ้ลูกนึง
เอา
เนอะเอาว่ะอีกลูกหนึ่ง
ตีแกน
เออ เอาไปไปเลยไปเลยเอาไหม เออเอาเอาเอา เออนั่น อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งไม่แน่นะไม่แน่นะนั่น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 
เฮ้ยแกมานี่เลยไม่ต้องเข้าแล้วชิบหาย
โอ้ไปไหนแล้ว เออนั่นเลยเออ เออนั่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันก็เกิดได้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นได้
สองแต้ม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ กูว่าแล้ว แกนกระจุยไปเลยทีเดียว
แกนับกันทำเหี้ยอะไรห้าหกเจ็ดจะชิบหาย
เอาแกนไปเลย ว่าแล้วอะไรมาเกิดขึ้นได้
ลูกสุดท้ายโยนทิ้งหมดเรื่องอะไร
เออไอคนที่ตั้งใจเอาแกนออกแมวออกอีกคนก็เขี่ยไปเลย
แปดจะจะแปดออกไปนู่นไม่
อย่างนี้ว่า
อะไร สวยตั้งแต่จับฉลากที่ไหนแล้วสวย
ว่า ว่าแล้ว
มีจ่อยไม่อยู่ด้วยแล้ว
โอ้ยเอางี้จับคู่เลยดีกว่าแล้วพูดกันอย่างเงี้ย
อะไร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 
จริงๆร้อยกันเล่น
เหี้ย
ว่าเลย
กูยังนึกเลย
ไม่ไม่ไม่
เอาไป
หัวเราเข้าเทพแล้วเมื่อกี้ เขาไม่แกวะ
เออเข้าสวยเอ้ยเข้าสวยมากเลยเมื่อกี้สามลูกสวยหมดนะทำไมลูกสุดท้ายไปเขี่ยออกเนี่ย
ผมคิดว่ามันจะไม่อย่างนั้นไง
เออ
เหี้ย
มันมาสุดท้าย
แล้วโอ้โหกองเชียร์กูแบบเจ็ดห้า
เอามันสวยทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ละลูกสวยมากลูกสุดท้ายเขี่ยออกแบบเลย
แล้วลูกนึงมันเจ็ดมันแปดเท่าไอ้มันแปดเท่า
โอ้ย
มึงเป๋ไปไกลๆก็สิ้นเรื่องสิ้นราวนะลูกเนี่ย
เข้ารวยเขาว่ากูอีกเหี้ย เข้าไปก่อนสิ
นำมาเต็มที่เป็นไร
ลูกมันกลมเธอไปคิดมาก
กาดมันส่งแล้วแท้
เฮ้ยไม่ดึงอยู่หรือว่าคิว
กำลังกรอบอย่างนี้เลยนะ
อ่ากลม
ๆดีว่ามันมีลูกเราอยู่ลูกนึงนะตรงนั้นน่ะ
มันมาสวยหมดนะสองลูกแรกลูกสามไปเรียบร้อยเลย เอาไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่รู้จะเกมอยู่แล้ว
อยู่เลยผม ก็บีบกลางให้เกมตั้งหน่อย
เอาไม่ได้ทั้งหมดแล้ว
ก็ทำดีที่สุดแล้วว่ะพี่เชษนะ
ไอ้เหี้ยกูต้องหัวเราะเดี๋ยวจะไม่ได้
คลิป อีคลิปเนี่ย รายได้
อ่ะ เอาคลิปนี้เลย
เขาจ้างแกมันลงเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
เออคลิปเนี้ยขอขำกันตายอ่ะไอ้คลิปนี้
โอ้ยแล้วคนดูมีแต่พวกเรา
แม่ เออ
ไม่งั้นเขาว่ายังไงไอ้นี่ล้มกันชัด
คนดูไม่ใช่พวกเราแล้วแล้วคนที่ไลฟ์อยู่
เออนั่นแหละ ว่า
โอ้ยยี่ป่า คนดูมีแต่พวกเราแล้วคนที่ไลฟ์อยู่
นั่นแหละ
แกไม่ต้องนับไปแล้วผมไม่ต้องนับ
เอออย่านับนะ
เออนั่นเอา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 ใหม่เอาใหม่
อย่านับ
ตีโดนเฮ้ยต่อว่าต่อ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 
ดีนะมันไม่ให้ไลฟ์สดนะ อะไรวันนี้เขาดูมันเราขำมันตายเลย อะไรเราไปทำคลิปตัดต่อทั้ง
โอ้ยใจแบบคลื่นเลยไอ้เหี้ยตีเท่าแล้วกูเท่าแน่
โอ้มา
หาย
มาแต่ละลูกสวยๆทั้งนั้นเลย อะไรคิดยังไงไปเคลียร์หมดวะมึงไปเอง
สองเซนนั่น เดี๋ยวเรามีลูกทำเยอะ
ลูกคำ
ไปโชว์เขาเลยแบบเนี้ย
อะไรเออ
ทำให้เขาจะทำมันแล้ว
เออใช่เดี๋ยวมีอีกอ้าว
นี่แน่
นั่น
กูจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย กูหมาเย็ดกันดีกว่าไอ้สันนดิกดิกดิกเดี๋ยว โอ้เบี้ยว
อ่ะ
แต่แล้ว ตีนี่
ตีดิ
เอาเข้า
ตีดิ
อ่า
เดี๋ยวนับรอ
อ่าอ่ามา
นี่แน่ ตีดิตีดิ
ตีรับไหมน่ะ
เฮ้ย
เอาตีดิรับน่ะ
สามตีรับสอง
ตีรับสามอ่ะ
ลูกกลางลูกกลาง
นี่ครับสี่
เอาก็ไม่แน่
ยังไม่เดินยังไม่เดิน อ่าเข้าต่อ
บอกให้เดินตามมาเดินตามมาไม่
เออ เออตีเลยอีกแล้ว เออนั่น เอ้ยมียัวตีแม่นด้วยเลย
เออไงดีเข้าไปเข้าเลยเข้าเลย
เอาไป
เอาแล้วลุมแล้ว มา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  อ่าผู้ช่วยไปช่วยแล้วจะช่วยละกันแล้ว นั่นหลุม เออเอามามามาสวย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 
สามครับ สามแปดครับ
เฮ้ยสั้นว่ะ
เออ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 โอเค
เฮ้ยสามแต่เป็นอะไร
นับกันดีจังไว้แต้มแปด
ดีป่ะ
ไม่ให้กูกันเลย มึงน่าจะต่อให้กูสองแต้มตั้งแต่จับฉลากแล้ว เอาไง เนี่ยก็บอกให้เดินตามมายังไม่เดิน
งานครับสวยครับ
ผมไม่เข้าได้ตรงไหนมันต้องเข้าไปได้เลยผมผมก็พอให้ข่าวเลย
บ้าบ้าบอลงลง
เอาเข้าสวย
ผมได้คิวมาตีติดเลย
ๆนี่แจม คิวออกต่อ
หนีนะมันลูกไม่ลื่นมันลื่นเข้าไม่ได้อย่างเนี้ย จองจะบินนะพุทธ
เป๊ะสวยครับบาย
ตีดีตีต่อครับ
เอาเข้าต่อ
ล่างได้ปะ ล่างได้
จ่ายอ่ะ
โอ้โหพี่ดูหน้าเป้าพี่ดูหลังเป้านี่เห็นเลยนะ
โอ้
ล่างได้เยอะเลยวะ
วัดดิ วัดดิ เนี่ย วัดดิ ได้
ล่างได้เยอะเลยนะ ดูแก่นแก่นมันอยู่นี่นะเนี่ย
แกนอยู่บน
ลูกแก่นอยู่ล่างเลยเนี่ย
น่าจะล่างได้วะ
ล่างได้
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 โอ้
ล่างได้สักหน่อยนะสักสองนิ้ว น่าจะล่างได้เช่น
ได้ได้
เพื่อ เล่นสนุกสนานกันไม่เป็นไรหรอกอย่าเครียดมากช้า อืม เออนั่นโอเค อันนี้ตัวบนได้แน่ <laughs> มา อืม เอามา
เราบ้าๆบอๆเดี๋ยวดีเอส
ออกไปแล้วครับอ้าว เข้าต่อ โล่งเลยทีเนี้ย
ลานี่ไม่อยากจะชน
โอ้โห
ไม่ได้แล้วมั่ง
ต่ออีกลูกหนึ่ง เออลูกนี้ลูกนี้ได้ลูกนี้ได้
เนี่ยบอกให้ชนแบบลูกเนี้ยเนี่ย
<laughs> เอายังไว้ต่อ ให้ต่อให้ต่อ
ผมขายมันอยู่นะ
เอ้าก็ไม่มีอะไรจริง
ต่อ
ต่อครับ
เอ๊ะจะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไปไป
สามเม็ด เฮ้ยแกตีโดนดิ เขามีแค่ลูกเดียว
เออไป
เต็มระบบเลยกู
ถามว่าลูกตอนนี้เขาก็ตีเขาต้องตีสองใบหลุด
รับเลย
บะ
เม็ดเดียวเราตีเขาก็ตีส่วนรับสองเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่มีแล้ว
เขาไม่มีอ่ะ
เม็ดเดียว
ไม่ใช่เราเราเข้าได้เขาตีผิดเกมแต่เราตีไม่ได้
เอาไม่ว่ากันแน่นอยู่แล้ว
ไม่เข้าวะ
อยากได้ตีตั้งนานแล้วเนี่ย
นานไม่โดนซะ
ก็เราก็ตีรับสองเลยนะ
สองเลยนะ
ตลาดแกนขึ้นไปได้สาม
เดี๋ยวลูกหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะหาว่าเราไม่
เออ
ให้มันสูสีหน่อยมันยิ่ง
ชนะแปดได้ดิโอ้โหไม่ต้องครับ
ล่อไปแปดแล้วไว้แล้วก็พูดเลย
เออทำไมเราไม่ชอบแปดอ่ะ
ตีเท่าห้าเท่าเออร้านนี้อย่าให้มันเกิดได้
แน่
หกแล้วเราอ่ะ
หกสิ
หกเนี่ยหกหก
หกสิ
เฮ้ยเขามีสองสามห้า
ผมไม่ให้กันจริงๆเนาะ
นับแต้มมาเล่นไปตองอ่ะไม่ได้รับหูรับตาเลย
เฮ้ยคนนั้นหัวไม่เป็นไรเลย
เข้ามุมว่ะ ขอเข้ามุม
อ๋อ
ผมผมชอบด้วย
เออเอาเหอะ
เอาเข้ามุมไป
บีบเลยบีบเลย
เอา
น้ำแข็งมีไหมต่อยฐานนี่
อ่า
เจ็บ
เอา เข้ามุมเลยเอา เขายากนะเสียงนี้นะ ตอนนั้นเนินเลยนะเนี่ย ลูกเขายากไหมดูดูทางแล้วไม่ไปเฮ้ย
น้ำเหลวๆมีตั้งแต่
ตรงนี้มีก้อนหินด้วยนะตอนนั้นน่ะเออหินไฟแลบเลยอ่ะ เออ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 หมุนเข้าอ่ะเออ
เตะเป้าลูกกูไม่ได้ลูกกูตีลูกกูไหน
เอาเลยอ่ะ
เฮ้ยขายเก็บลูกกูไปลูกเนี่ยไอ้บ้าเหี้ย ชิบหาย
ไม่มีใครเห็นเก็บลูกผิดลูกถูกบ้างเลย
นั่นไปหนึ่ง
เห็นล้นเหลือ
เฮ้ย อย่าเพิ่งพูด ลูกยังไม่หมดเลยรีบพูดอะ
ตีต่อเลยคิว
แข็งเหลือไหมจ๊ะ แอม แข็งเหลือไหม
ตอนนี้ก็ได้ ลองปุ๊บ
เข้าเข้าเข้า
ลองปุ๊บตรงนั้นทำเลย
เอาแรงๆหน่อยก็ได้ละ
เอาก็ได้เราก็วนไปลง
โอ้ยเบาหน่อย
หน่อยก็ได้
ลองกลางเนี่ยลองกลางถือลองนี้แหละโอ้เลยเออนั่นจะได้เลยเออนั่น
เออ ฟังผมสิ เนี่ยฟังกูต่อสู้ทำไม
เอาคิวลูกไหลออกเอา
ลายไม่ต้องดูแล้วชนอย่างแก เอาน้ำหนักอย่างเดียว
กูกลัวจะ
ไอ้คิ้วดู
ไอ้ที่กูกลัวที่กูโยนน่ะกูกลัวมันจะไปตันเขาก็ไปอีกไงดิ
เออไปแล้ว
จะเข้าตายเลย
แรงๆหน่อยชนเข้าเขาได้อีก
เอา เอาลองเก่าเมื่อกี้นั่นแหละเออนั่นแหละสวยเออนั่นแหละเออสวย
ตั้งนานแล้ว
คิวออกอีก <laughs> เออไอคิวจะเอาเม็ดออกเลยหรือเปล่า
เหลือลูกนึง
ไม่ต้องดูทางแกมาเถอะลุย
แบบว่าเอาคิวออกอีกเออ เป๊ะ
ครับแกน
เออไปเออ เอาเข้าอีก
ไม่รู้จะทำยังไงวะ
เฮ้ยลูกหนึ่ง เออนานเขาลองเดิมนี่แหละ
เนี่ยไปต้องเหนียวเนี่ยเขาเรียกไปต้องเหนียว
ว้าวครับ
เกียร์ที่ ไอ้ตรงใจ
เออนั่น
แกทำได้สามเมตรก็ถือว่าเราไม่แพ้ละ
อีกเม็ดหนึ่งโอ้โหหลุดว่ะมือเนี่ย อีกลูกลูกหนึ่ง เบาๆหน่อยโอ้โหไปหมดเลย ได้ไหมเนี่ยไม่ได้
กับเราไปแพ้อีกกว่านั้นใช่ไหมเนี่ย
เหี้ย
นับรอเลยอะแหมโคตร
โอ้ยคิดว่าน้ำเลย
แต้มเท่า
โอ้ยใจโคตรชื่นเลยไอ้สัตว์อีกลูกนึงกูนำแน่
<laughs>
เฮ้ยเขาจะโยนแล้วโอ้โหฟ้าวเนี่ย ตีเท้าขึ้นไปแล้วน่ะ อ่าเราโยนทีเลย
หยุดหยุดห้าหนึ่งมีไหมน่ะ ห้าหนึ่งมีไหมไม่ได้เดินไปดู
เหลืออยู่ฮะ
ยังเหลือนะห้าหนึ่งหนึ่งห้าเก็บไปอย่างละใบ
ห้าหนึ่งกับ
หนึ่งห้า ห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าเออเก็บไปอย่างละสองก็ได้
ห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าอย่างละสองใบ
อย่างละสองใบเก็บให้ได้
เปิดต่อเลยเดี๋ยว มันต่อจริงเหรอ
ว่าจะเดินไปดู ถ่ายไอ้เปตองอยู่เก็บซะแล้วอ่ะ อย่างละสองเด้อ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
บ้าที่อะไรก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน ต้องว่าแล้วคนนี้ของกูแพ้กูแต่หัวแรกอ่ะกูเกมไอ้ตัดกูแพ้ มาเก็บลูกไปคน
อ้าวไปแล้วครับ
ที่เก่ามันยัง มันยังเนี่ยคงเป้ง
เกมนี้นานมากเลยเกือบครึ่งชั่วโมงเลยไม่จบเลย ฮะ เออเกมแล้วไงเมื่อกี้นะ เกมแล้วนะ
เกมเกมใหม่แล้วนี่
เออเกมใหม่นะ
เริ่มแล้วศูนย์ศูนย์
เออโอเค
เมื่อกี้แพ้เขาไม่เท่าไหร่
นะ